สวัสดีค่ะน้องปริมค่ะวันนี้น้องปริมก็จะมาเฉลยข้อสอบสสวทวิชาคณิตศาสตร์ประจำปี 2562 รอบ 2 กันนะคะซึ่งวันนี้เราก็จะมาอยู่ในข้อที่ 2 กันนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันในโจทย์เลยนะคะก็คือเขาบอกว่า นม 1 กล่องนะคะราคาถูกกว่าน้ำผลไม้ 1 กล่องอยู่ 2 บาทเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะมากำหนดเลยว่า นมให้จำนวนนมนะคะ จะให้อันนี้นะคะ จำนวนนมมีค่าเท่ากับ A กล่องนะคะ A กล่อง เอาตรงนี้เป็นราคาก่อนนะคะ ราคาแสดงว่าตรงนี้เป็นบาทนะคะโอเค แล้วก็แสดงว่า น้ำผลไม้นะคะ ราคาน้ำผลไม้ ก็จะมีค่าเป็น A บวก2บาทนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าราคานมถูกกว่า น้ำผลไม้1กล่องอยู่2บาทนะคะแสดงว่า มันก็ต้องต่างกันอยู่2บาทโดยน้ำผลไม้เนี่ยจะมีค่ามากกว่า2นะคะโอเคแล้วก็ เขาบอกว่าครูซื้อนมน้อยกว่าน้ำผลไม้25กล่องนะคะโอเคเพราะฉะนั้นอีกอันนึงนะคะเราก็จะมากำหนดว่าให้ ซื้อนมให้จำนวนนมนะคะ โอเค ซื้ออย่างนี้นะคะแล้วก็ ครูซื้อนมเป็นจำนวนกำหนดให้เป็นเขาบอกว่าน้อยกว่าแสดงว่าให้เป็น B นะคะให้เป็น B กล่อง นะคะแล้วก็จากนั้น ซื้อน้ำผลไม้นะคะถ้าซื้อน้ำผลไม้ ก็ต้องบวกไปอีก25กล่องนะคะเพราะว่าซื้อมากกว่านะคะโอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเขาบอกว่าจ่ายเงินซื้อนม 1,000 บาทแล้วก็ ซื้อน้ำผลไม้เนี่ย 1,500 บาทนะคะ จงหาว่าครูซื้อรวมทั้งหมดกี่กล่องก็คือทั้งนมทั้งน้ำผลไม้เนี่ยรวมทั้งหมดกี่กล่องนะคะโดยให้ราคานมและน้ำผลไม้1กล่องเนี่ยเป็นจำนวนเต็มให้บอกทุกกรณีที่เป็นไปได้นะคะโอเคก่อนอื่นนะคะเราจะมาตั้งสมการกันก่อนก็คือ ตรงนี้เราจะให้เป็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่เราจะย้ายไป โอเค แล้วก็ จะได้ว่าตรงนี้นะคะก็คือครูเนี่ยจะซื้อราคาก็คือนมเนี่ย นมมีครูซื้อทั้งหมด 1,000 บาทนะคะ1,000 บาท ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ เราก็จะนำราคานมนะคะ ไปคูณกับจำนวนนมก็คือจะได้เป็น A B A คูณ B นะคะ บาทก็คือจะได้เป็น AB นะคะ ทั้งหมดก็คือบาท อันนี้เดี๋ยวน้องปริมขอเป็นใส่หน่วยทีหลังข้างหลังเลยนะคะ โอเค เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นถ้าจ่ายน้ำผลไม้นะคะ ก็คือจะได้เป็น 1,500 นะคะ 1,500 จะมีค่าเท่ากับ นำ a คูณ a บวก2ตรงนี้นะคะ a บวก2แล้วก็ไปคูณกับ b บวก25 บาท ก็จะเท่ากับ มีค่าเป็นวิธีการนะคะ ก็คือเราให้เรากระจายตรงนี้ไปก่อนนะคะ ข้างหน้ากับข้างหน้าตรงนี้ ชึบแล้วก็หลังหน้ากับหลังนะคะ จากนั้นก็ตรงนี้นะคะ กระจายจากข้างหลังเลข2ไปที่ b เลข2ไปที่ b แล้วก็ไปที่25นะคะ โอเค นะคะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นข้างหน้าจะเป็น ab นะคะ แล้วก็บวกกับ ab แล้วก็บวกกับ 25a 25a บวกกับ 2b นะคะ แล้วก็ข้างหลัง2คูณ25 ก็จะได้เป็น 50 นะคะเดี๋ยวแป๊บนึง ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ 50 บาท จากนั้นตรงนี้เป็น 1,500 นะคะ เดี๋ยวน้องปริมขอเปลี่ยนสีให้มันแยกกันเนาะ โอเค เมื่อเราได้ประมาณนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะสังเกตเห็นค่าของ AB ตรงนี้นะคะ ค่าของ AB กับค่าของ AB ตรงนี้นะคะ ซึ่งเรารู้ว่า AB เนี่ยมีค่าเท่ากับ A คูณ B นะคะ มีค่าเท่ากับ 1,000 แสดงว่าเราก็จะมานำมาแทนในสมการนี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค นำมาแทนในสมการที่2เดี๋ยวน้องพี่ขอกำหนดนะคะ ก็คือให้อันนี้เป็น อันที่1สมการที่1แล้วก็อันนี้เป็นสมการที่2ก็จะนำ1แทนใน2นะคะ แทนในสมการที่2โอเค เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น ตรงนี้จะได้เป็น 1,500 แล้วก็ จะเท่ากับ 1,000 นะคะ ก็คือ AB ตรงนี้เราแทนไปแล้ว แล้วก็บวกกับ 25A บวก 2B บวก 50 นะคะ โอเค จากนั้นนะคะเราจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็น 1,000 บวกอยู่แล้วก็ 50 บวกอยู่นะคะ ย้าย 1,000 ไปลบข้างนี้ก็จะเหลือเป็น 500 แล้วก็ 500 แล้วนะคะ ตรงนี้ย้าย 50 ไปลบอีกก็จะเหลือเป็น 450 นั่นเองนะคะ ซึ่งข้างนี้ก็จะเหลือแต่ตัวแปร ก็จะได้เป็น 25A บวก B นะคะ โอเค 450 เท่ากับ 25A บวก B ตรงนี้ก็จะได้สมการนี้นะคะ จากนั้น ตรงนี้เราจะมาดูต่อ ก็คือให้เราไล่เลขนะคะ จากเป็น ให้แทนในนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ตรงนี้เป็น 2b ให้แทนใน 450 เท่ากับ 25 คูณ 25a บวก 2b นะคะ โดย ให้ a เนี่ยเป็น ถ้าสมมติว่า a เป็น 1 เนี่ย จะเป็นไปไม่ได้นะคะ a เป็น 1 เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ ให้ a เป็น 1 ตรงนี้ก็จะเหลือเป็น 425 นะคะ ซึ่งตรงนี้จะได้เป็น 25 25 คูณ 1 นะคะ คูณ 1 บวกกับ 425 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็น 425 นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าราคาน้ำผลไม้นมและน้ำผลไม้เนี่ย 1 กล่องต้องเป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยสังเกตเห็นว่าถ้ามันหารด้วย 2 หารด้วย 2 ก็จะได้ 1 กล่องเป็น 21 จุด 212.5 นั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะไม่เป็นจำนวนเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นกรณีแรกจะตัดไป สังเกตเห็นว่าถ้าจะให้ ราคาเป็นจำนวนเต็มเนี่ยเราต้อง ให้ ค่า a เนี่ยเป็นเลขคู่นะคะ ซึ่งก็จะไล่ได้เป็น อาจจะมาเขียนใหม่นะคะ ก็คือ ถ้า a เท่ากับ a เท่ากับ 2 เพราะฉะนั้นก็จะได้ b จะมีค่าเท่ากับแทนค่าลงไปนะคะ อันนี้น้องปริมขอเขียนตัวเลขเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 200 โอเคนะคะ อันนี้น้องปริมขอแทนค่าไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้ค่าของ a และ b ที่เป็นไปได้ดังนี้นะคะ โอเค จะสังเกตเห็นว่าถ้า a เป็น 16 เนี่ย b เป็น 25 นะคะ ถ้าสมมุติว่าให้เพิ่มไปอีกนะคะ เป็น a เป็น 18 เพราะฉะนั้นนะคะ b เนี่ยมันก็จะต้องลดลง 25 ไปเรื่อยๆนะคะ จากแบบรูปเนี่ยที่เราแทนค่าลงไปนะคะที่เป็นไปได้ ก็คือมันจะลดลงไป 25 อีก ซึ่งมันก็จะเหลือเป็น 0 ซึ่ง จะเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะราคาเนี่ยต้องมีค่ามากกว่า 0 นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาพิจารณากันนะคะว่า จำนวนเหล่านี้เนี่ย A คูณ B เนี่ยจะเท่ากับ 1,000 จริงหรือไม่นะคะ แทน พิจารณา ในสมการที่ 1 นะคะ โอเค สังเกตเห็นว่าอันนี้เนี่ย2คูณ200นะคะเดี๋ยวน้องปิมขอเขียนไว้ก่อนก็คือจะเป็น AB เท่ากับ 1,000 นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะแทนค่าลงไปว่ามันจะจริงหรือไม่นะคะ ซึ่ง2คูณ200เนี่ยจะมีค่าเป็น 400 ก็จะเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันต้องเป็น 1,000 นะคะ ต้องได้ค่าเป็น 1,000 จากนั้นตรงนี้4คูณ175 ก็จะได้เป็น 700 แล้วก็คูณไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้ 2 แบบดังนี้นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูก่อน เราจะไฮไลท์ไว้ก่อนนะคะ จะเป็นใช้สีเขียวก็แล้วกันนะคะ ก็คือจะเป็น 8 กับ 125 นะคะ กับ 10 กับ 100 จากนั้นเราจะมาดูต่อกันนะคะ เขาบอกว่าซื้อรวมทั้งหมดกี่กล่องทั้งนมแล้วก็ น้ำผลไม้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะสังเกตเห็นว่า มันจะเป็น ตรงนี้นะคะ ซื้อนม B กล่อง แล้วก็ซื้อน้ำผลไม้ B บวก 25 กล่อง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น B บวกวงเล็บ B บวก 25 นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเขียนใหม่หน้านี้นะคะ ก็จะได้เป็น B บวก B วงเล็บนะคะ B บวก 25 โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะได้เป็นอันแรก นะคะ B ก็จะเป็น 125 นะคะ 125 แล้วก็บวกกับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น 125 บวกกับ 25 นะคะ โอเค ในวงเล็บตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแรก กับอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบที่ 2 ก็จะเป็น ตรงนี้นะคะจะเป็น ที่เราหามาก็คือจะเป็น100แล้วก็บวกกับ100บวกกับ25นะคะโอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้ค่าเท่ากับ125บวกกับ150นะคะก็จะได้เป็น275นั่นเองนะคะแล้วก็ตรงนี้ใส่หน่วยเป็นกล่องนะคะโอเค จากนั้นตรงนี้ก็คือจะเป็น100บวก125จะได้เป็น225นะคะเพราะฉะนั้น ข้อนี้นะคะก็จะมี2กรณีก็จะเป็น75กับ275กับ225นะคะโอเค เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็จะเป็นคำตอบของเรานะคะมีทั้งหมด2กรณี ดังนี้เลยนะคะโอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเฉลยข้อสอบสสวท วิชาคณิตศาสตร์รอบ2ปี2562ข้อ2นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเจอกันใหม่ข้อ3ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย